สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว RAHEEM STERLING ตัว Ice กับตัว Fire นะสำหรับตัว Ice เนี่ยก็จะมี Playstyle Plus เป็น Trickster Plus ครับ ส่วน Skill Move เนี่ยจะเป็น ห้า ดาว แล้วก็ Weak Foot เนี่ย สี่ ดาวครับ ส่วนตัว Fire เนี่ยก็จะมี Playstyle Plus เป็น Power Shot Plus นะ ส่วน Skill Move จะเป็น สี่ ดาว แล้วก็ Weak Foot เนี่ย ห้า ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมสำหรับทั้ง สอง ตัวนะ อันนี้ option แรกผมแนะนำเป็น Hunter ครับ ส่วน option ที่สองเนี่ยผมแนะนำเป็น Hawk แล้วกัน และก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบสี่ แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมให้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ เออ สวยขึ้นมาสเตอร์ลิงว่ะ step over ไปโห step over โคตรซิ่งอะซิ่งเกิน ไปยาวๆ หยุดหนึ่งทีไปอิลาสติโกทีเวล่าไป โอ้โหเอาได้อยู่ scoop turn หนึ่งทีหนึ่งโอ้ reverse หนี one bar เขียวๆ oh my god ในกรอบสุดๆสเตอร์ลิงในกรอบดีมากอะขึ้นมา แทงให้สเตอร์ลิงรอเล่น ดึงมาตาม pattern เลยกันเนาะนี่สเตอร์ลิงอิลาสติโกอิลาสติโกยิงเขียวๆ oh my god สาย skill ต้องตัวฟ้าจริงว่ะ ทีเด็ดทีเด็ด ไปได้ปะเอาสเตอร์ลิงว่ะสเตอร์ลิงเต็มตัว ไปเองนะ แป๊บหนึ่งคิดไม่ออกไม่ใช่อะไรหรอก ไปได้ปะสเตอร์ลิงแบบนี้ทีเวล่าโคตรสวย the แบกเกมนี้ the แบกเกมนี้ตึงนึกว่ารีวิวไม่ไหวนะสเตอร์ลิงเล่นเกมตึงโคตรดี เออ สวยสเตอร์ลิงส่งให้เพื่อนแป๊บหนึ่งฝากมาสเตอร์ลิงเตรียมตัวเล่นต่อเลยสเตอร์ลิงไปแม็กเกดี้สวยดีดูดิ สุดยอดอะเล่นสนุกเกินไปได้ปะไปต่อนะสเตอร์ลิงมุดไม่สนน่ะมาดิ มุดเอง มาดิ มุดเองโคตรสวยโคตรสวยดูดินาทีท้ายด้วย สุดยอด control sprint เข้ามาตบแตกในสบายอ่ะ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องใส่ skill ได้นะ control sprint พออะเออ นั่นแหละตามสูตรเลย ฉีกแบบนี้ โอ้โห ดูดิ ไปยาวๆแน่ weak foot ด้วย เข้า weak foot ไม่ได้ ซ้ำไม่ได้ ยิง โอเค แต่จริงๆความคมอ่ะ เดี๋ยวต้องไป test อีกตัวนะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าต้องเขียวจริงว่ะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องเขียวมากก็ได้ เดี๋ยวรีบตัดบอลดีกว่า มาสเตอร์ลิงตรงนี้แหละ step over ขึ้นไป มาดิ ไม่ได้จริง เสร็จจอร์ดเบสสองรอบได้ไงวะ ขึ้นมา หยุดหนึ่งทีแกงส่ง reverse หนึ่งที มุดเข้ากลางติดแดงไม่สนนะโอ้โห skill คือแบบสาย skill คือถูกใจมากผมบอกเลย ควรควรเอาตัวนี้มากอะขึ้นมา แทงลงล่าง มา step over หนีเอ็มบัปเป้ดูนะสเตอร์ลิงเดี๋ยว player lock tap in แม่งเลยโก้สวย ยิงเขียวเขียวแต่เขียวยังชนเสาเลยเห็นปะไม่ได้คมเวอร์ไปตัวเนี้ยหนีมาสเตอร์ลิงเต็มตัวนะ ไป นั่นแหละโคตรสวยเลย เดี๋ยวทีเวล่าเนาะ บอล low หนึ่งทีแต่งก่อนเดี๋ยวค่อยปัดมาอีกรอบเนี่ยเหลี่ยมเนี้ยการันตี เหลี่ยมเนี้ยการันตีเห็นปะเวลาทีเวล่าเนี่ยหันเหลี่ยมเนี้ยโอกาสเข้าโคตรเยอะอะผมบอกเลย ต้องให้สเตอร์ลิงวิ่งก่อนเนี่ยมารับก่อนเลยกันอิลาติโก้สะบัดมา ไม่ติดไม่เป็นไร ขอโซโล่เดี่ยวนะ โดนไล่ตามตูดแล้วเนี่ยไม่สนนะเห็นปะสเตอร์ลิงโดนไล่ตามตูดยังไงก็ได้อะ scoop turn แต่งมาอิลาติโก้อีกรอบ มุดเข้ากลางแม่งเลย แม็กเกดี้ ไปต่อไม่สน ไปต่อไม่สนน่ะ จุดโทษ ดูดิ ดูสเตอร์ลิงดิ เล่น skill สิบเต็มสิบจริงว่ะ เออ สวย ขึ้นมา step over หนึ่งสองไป อีกรอบไป step over ไป ฉีกต่อเนื่อง step over อีกรอบไป อีกรอบไป control sprint หมาดิ ไม่สนน่ะ scoop turn แหวกเข้ามา อิลาติโก้สลัดเข้ามา ไม่ไหวว่ะ step over หนีก่อน ดึงกลับมาแป๊บหนึ่ง ไปต่อ ตบแต่งในให้เพื่อน let's go ดูดิ แป๊บเดียวได้ assist แต่ใช้ skill เยอะมากเมื่อกี้ สวยงามนะ อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ ไป อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ อีกรอบ วนกลับมา step over หยุด ไปต่อ สเตอร์ลิงเตรียมตัว สเตอร์ลิงยังไม่มา นี่ไงสเตอร์ลิง เดี๋ยวหาเองแล้วกัน ยิงเขียวเขียวไม่เหลือ ต้อง player lock หาเองเมื่อกี้แบบในในกรอบเขาแน่นนะ อุ้ยสวยดิ scoop turn ดึงลงมา สเตอร์ลิง step over หลอกหนึ่งทีแม็กเกดี้ cancel มีคนหลงว่ะ scoop turn หยุดหนึ่งที ลากอเกต้า ยิง โอ้โห ชุลมุนได้เฉย เห็นปะเอาจริงสเตอร์ลิงมันไม่บางเว้ยใส่ hunter ไปเถอะ ใส่ hunter ยัดไปเลยเว้ย ค่อยๆแทงมา ไม่ได้ ไปต่อ วอลเกอร์มา อ่ะ สเตอร์ลิงทีเวล่าปะ ทีเวล่าเป้า เรียบร้อย โอเค มันมันหาเหลี่ยมทีเวล่าง่ายเว้ย อารมณ์เหมือนโรดิโก้แป๊บเดียวได้เหลี่ยมทีเวล่าแล้ว ขึ้นมาสเตอร์ลิงไปสเตอร์ลิงไป ไปแล้วแบบนี้ ซิงก่อนทีเวล่าไป ดื้อๆเขาคิดไม่ออกหรอก เออ ต้องเล่นแบบนี้ เวลาทีเวล่านะ ต้องทำให้เขานึกไม่ออกเว้ยแบบไม่รู้ว่าทีเวล่าเมื่อกี้แป๊บเดียวได้เห็นปะ สวยแล้ว สวยแล้ว นั่นแหละสวย ยอเรนเต้ สวยมากแฮม หนีลงมา ไปได้ปะ reverse หนึ่งที มุดเข้ากลาง heel to heel ball low oh my god oh my god อาจจะเป็นลูกสุดท้ายในลูกเนี้ย แต่โคตรสวย ลงมาแป๊บหนึ่งสเตอร์ลิงเต็มตัว เอ้าสเตอร์ลิงแทงไปเลย heel to heel ball low ปึ๊บมา ไปต่อไม่ได้ เนี่ยพอ skill สี่มันนึกไม่ออกจริงว่ะ มันมันก็พิวนะเว้ยแต่แบบ มันไปต่อไม่ค่อยได้อะมันความคิดผมหายไปเลยอะมาทีเวล่าแล้วกัน test ความคมก่อนไม่ต้องเขียว เห็นไหมความคมเนี่ยต่างชัดเจน ขึ้นเกมอุ้ยสเตอร์ลิงวิ่งฉีกได้ปะสเตอร์ลิงไป รับบอลก่อน control sprint มาเจอฮาร์เวต step over หนี ไปยาวๆ step over ออกตัวคือแบบถ้าจะไม่แพ้ใครนะ control sprint มา มาลากลากแบบต้องลาก manual หน่อยเห็นไหมมันหาช่องไม่ค่อยดีไปตัวที่แบบจบเมื่อกี้ สูตรนี้ได้ผลจริงว่ะสเตอร์ลิงมา อยู่ไหนวะสเตอร์ลิงอ่ะใช่อันนูนปะ นู่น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 สเตอร์ลิง power shot ไม่ถึงว่ะ อ่ะเต็มตัวสเตอร์ลิง step over มุดมาแล้ว power shot plus oh my god เนี่ยเรื่องจบสกอร์เห็นปะความต่าง step over ไปอุ้ยสเตอร์ลิงสวย ไปเองโคตร perfect assist ดีกว่านะ ยัดมาโอ้โห perfect มากได้ assist แน่บอกเลย ไม่น่าพลาด สุดยอด player lock สวยมากอันนี้ชม player lock นะแต่สเตอร์ลิงก็จ่ายโอเคเห็นปะ โอ้เกมนี้ตึงเกินว่ะ ต้องฝากเลยอ่ะคนนี้เล่นรับดีดีเกินที่สเตอร์ลิงจะเล่นน่ะ ไปได้ปะ อุ้ย อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ ได้สเตอร์ลิงยิงแบบนี้ oh my god สุดท้ายเกมตึงยิงจนได้คนนี้โคตรตึงคนนี้ elite แน่นอนเนี่ยแล้วสเตอร์ลิงยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งก็คือทดสอบเลยว่าเกมตึงผ่านแน่นอนนะ อ่ะสวยดิสเตอร์ลิงแบบนี้แหละ step over ฉีกแบบนี้เขียวๆเปล่าไม่ต้องเขียวจริงเอาจริงสเตอร์ลิงวันนี้นะตัวแดงอ่ะแทบไม่ได้ยิงติดเขียวนะแต่เข้าแบบเกือบหมดเลยอ่ะ โอ้โหพอ skill สี่แบบ พื้นที่บางทีแบบมันควร skill ห้าเล่นไม่ออกเลยไปได้ปะต้อง control sprint แบบช่วยแทนอ่ะ perfect มากนึกว่าไม่เข้ากดยิงนะเห็นปะเกมนี้หน่วงนิดนึงว่ะแต่ได้ assist ก็โอเคยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งด้วย แทงไปเย็นไว้สเตอร์ลิงรอเลยสเตอร์ลิงรอในกรอบนะ ได้อยู่ นี่ไงมาแล้ว แทงไปแป๊บนึงฝากแป๊บนึงนะสเตอร์ลิงมา step over โคตร perfect ดูดิไม่เขียวอีกแล้วกดไม่ติดเขียวแต่เข้าหมดเลย step over เถื่อนมากในพื้นที่แคบอะ perfect ขึ้นมา bomb passer ชิงลงมาให้เอ็มบัปเป้มา ไปต่อสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเขียวๆไม่เหลือสี่ลูกเกมนี้ถือว่าตึงใช้ได้นะคือแบบแลกกันมันอยู่อะสเตอร์ลิงยิงยับเลย อ่าสวยดิเตรียมตัวสเตอร์ลิงเตรียมตัวนะ บอล low ใจ ไม่ได้จริงว่ะ อุ้ยปั๊มได้อยู่สเตอร์ลิงมา แบบนี้มุดดิ ไม่สนเขียวเขียว weak foot ห้าเป็นไงคือ weak foot สี่กับห้าผมว่ามันต่างจริงเว้ยมันเป็นห้าที่ดูห้าจริงๆอะ บอล low ไป อู้แบบนี้เข้าเหลี่ยมทีเวล่าดิ ไม่เหลือ รู้เลยอ่ะ คือแบบหาเหลี่ยมทีเวล่าดีเกินนะเว้ย อ่ะเย็นไว้ step over ดึงมา โอ้ไม่รอด อ่ะเดยองสวย step over แบบนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ อู้ สวยมาก ไม่เขียวด้วยนะ ความคมคือแบบต้องย้ำอีกรอบนะ ชัดเจน ชัดเจนที่สุดแล้วกับ weak foot อะสวนกลับได้ปะสเตอร์ลิงเต็มตัว trigger run นะหนึ่งสองโอ้ perfect มาก power shot ไป power shot ไป อู้สะใจมากลูกนี้ ลูกนี้โคตรสวยเลยแบบลูกมันกระเด้งพื้นด้วยเห็นปะเพิ่มความแรงขึ้นเยอะเลย สวยมากสเตอร์ลิงเต็มตัว trigger run อีกรอบปะหนึ่งสองโอ้ไม่ได้ได้ ได้อยู่ อุ้ยสเตอร์ลิงไปต่อว่ะสเตอร์ลิง power shot อีกรอบเปล่า ไปเองดีกว่า ไปเองดีกว่า เออ power shot อีกลูกไป เกมสวนกลับเห็นปะสเตอร์ลิงเอาจริงเกมสวนกลับควรยืนปีกเว้ยแต่จริงๆยืนหน้าก็พอได้นะ มาสเตอร์ลิงซิ่งไปก่อนไปสเตอร์ลิงมาเอาบอลลงโอ้ได้ได้ฟาวได้ฟาวอ่ะเต็มตัวสเตอร์ลิงโอ้แทงโคตรสวยเลยอันเนี้ยเรียบร้อย power shot สามลูกไป ยิงสี่ลูกเลยนะ แต่จริง player lock สวยเมื่อกี้อ่าสวยดิ ขึ้นมา เต็มตัวสเตอร์ลิง step over หนี ดึงมา step over สู้ต่อเปล่า cancel ก่อน ไปสเตอร์ลิงของจริง ยิงแบบนี้ติดแดงก็ยังเข้า โอ้โห power shot สี่ลูก เกมนี้คือแบบเล่นสนุกมาก แต่ว่าไม่ได้เข้ามือเท่าตัวฟ้านะ สับมาแล้วเว้ย เต็มตัว step over ดึงกลับมา อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ เต็มตัว อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ อีกรอบสเตอร์ลิงเรียบร้อยแบบนี้ ดึงไว้ก่อน step over เข้ามา cancel left stick เรียบร้อย ในกรอบโคตรคล่องเห็นปะเล่นแบบยังไง left stick มันก็มันก็ฟินว่ะสำหรับบทสรุปของ RAHEEM STERLING เนี่ย ถ้าเอา stat แต่ละส่วนเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะ ในเรื่องของ pressing ผมมองว่าเท่ากันเป๊ะๆส่วนในเรื่องของ shooting ผมให้ตัวแดงครับ ในเรื่องของ passing ก็เท่ากัน แล้วก็ในเรื่องของ dribbling อ่ะผมมองว่าตัวฟ้าดีกว่านิดเดียว ส่วนในเรื่องของ physicality ก็เท่ากันครับ เอาจริงๆผมมองว่า สอง ตัวนี้มันแล้วแต่สไตล์การเล่นด้วย คือถ้าใครชอบแบบไหนผมมองว่าก็ควรไปหาตัวที่แบบเข้ากับสไตล์การเล่นตัวเองมากกว่า มาเริ่มกันที่ตัว Ice นะ ผมมองว่าตัว Ice เนี่ยต้องเหมาะกับสาย skill จริงๆ เพราะว่า skill ห้าดาวอ่ะ ถ้าใครใช้ skill ห้าดาวเป็นประโยชน์ถือว่าได้เปรียบมากๆ แล้วอีกหนึ่งข้อคือ shooting ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบสี่ ผมมองว่าถ้าจะทำให้ตัวนี้คมอ่ะมันต้องยิงติดเขียวแทบจะเท่านั้นเลย แต่ถ้าถามผมว่า shooting แปดสิบสี่เนี่ยเพียงพอไหมสำหรับตัวปีกผมมองว่าเพียงพอแล้วก็โอเคมากๆ แต่ว่าถ้าเอาไปยืนหน้าผมมองว่ามันก็ต้องเน้นติดเขียวจริงๆอ่ะซึ่งตัวแดงมันให้ตำแหน่งกองหน้ามาด้วย ผมมองว่าตัวนี้เอามายืนหน้าได้ส สบายๆครับไม่จำเป็นต้องยิงติดเขียวก็คมมากๆแล้ว ส่วนตัว Fire เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับคนที่แบบต้องการความหลากหลายของสเตอร์ลิงอ่ะคือสเตอร์ลิงจริงๆมันขึ้นชื่อเรื่องการเป็นปีกที่ป่วนมากๆซึ่งพอมี shooting เก้าสิบเอ็ดเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยทำให้มันยืนกองหน้าได้แบบไม่น่าเกลียดและดูดีจริงๆอ่ะแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะสำหรับราคา ห้าแสนสี่หมื่น ของ RAHEEM STERLING ทั้งสองร่างผมมองว่าคุ้มอยู่ในเกณฑ์คุ้มเพราะว่าตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัว meta แล้วใช้งานจริงได้ ถึงแม้ว่าจะตก meta ก็กลายเป็นตัวที่แก้เกมได้เพราะฉะนั้นยังไงก็คุ้มครับและสำหรับคะแนนความคุ้มค่าเนี่ยของทั้งสองตัวนะผมให้ประมาณ หกจุดห้า เต็ม สิบ ทั้ง สอง ตัวเลยแล้วกัน แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าสเตอร์ลิงทั้ง สอง ตัวเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆ เป็นตัวที่ meta มากๆ มีความไวมีความคมมีความป่วนมีทุกอย่างที่แบบพวกปีกควรจะมีอ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า RAHEEM STERLING ยังไม่มีอ่ะคือความ โอ พี ที่จะขึ้นไป tier S ได้ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะ skill ห้าจะมีความป่วนที่แบบมากขึ้น หรือว่ามีความคมที่แบบมากขึ้นน่ะมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบ meta เฉยๆนึกออกปะยังไม่ได้แบบไปแตะเพดาน S ขนาดนั้นน่ะเพราะฉะนั้นผมมองว่าการให้ A บวกทั้ง สอง ตัวเนี่ย safe ที่สุดแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย